มูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิได้ ร่วมกับสำนักงานเขตคลองสาน สถานีตำรวจบุพาราม ได้ลงพื้นที่ ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ที่ได้รับอัคคีไฟคือไฟไหม้ ในเขตชุมชนธนบุรีณวัดสันติธรรมารามในวันเสาร์ที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งในครั้งนี้ มูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญ คณะเจ้าภาพที่ได้ร่วมอุปถัมภ์ในครั้งนี้ ซึ่งมีโยมแม่ด็อกเตอร์พรเพ็ญเดชวิไลศรีโยมพี่พัสกุลโสพลอนันตกิจท่านพลเอกวิสุทธิ์นาเงินท่านพลเอกพนพศักดิ์วงศ์ท่านพลเอกสกุลชัยเรืองศิริโยมรังสีพรหมปริยัติ อาจจะไม่สามารถที่จะเอ่ยนามได้ทุกท่านทุกคนมูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิร่วมกับคณะศิษยานุศิษย์ญาติโยมญาติธรรมได้ลงพื้นที่แจกหรือมอบเงินให้กับพี่น้องประชาชนจำนวนหลังคาเรือนละ หนึ่งพัน บาทเป็นทั้งหมด หนึ่งแสนแปดพัน บาท หนึ่งร้อยแปด หลังคาเรือนและได้ลงพื้นที่กับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตคลองสานท่านรองผู้กำกับบุพารามทั้งคณะสงฆ์วัดพิชยญาติการามตลอดถึงคณะกรรมการมูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิในวันนี้ณวัดสันติธรรมารามก็ขอบุญกุศลผลบุญที่เกิดจากการให้ทานช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในครั้งนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งหวังว่าบุญกุศลอำนาจแห่งบารมีและอานิสงส์ที่เกิดจากการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับไฟไหม้ในครั้งนี้ขอขอให้เราท่านทั้งหลายญาติโยมญาติธรรมทุกคนจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ และอย่าได้เกิดเรื่องไฟไหม้ กับครอบครัวของเราหรือกับตัวของเราก็ขอบุญกุศลในครั้งนี้เป็นเครื่องปกป้องและเป็นเครื่องป้องกันภัยให้กับเราท่านทั้งหลายขอความสุขและความสวัสดีและขออนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งในครั้งนี้
ความรู้สึกตอนนี้ก็คือก็ยังยังยังห่วงว่าเราจะได้บ้านเมื่อไหร่
ครับ
เวลานั่น
อะไรนะจ๊ะ
คือ เงินเราจะพอใช้ไหมเพราะว่าเพราะว่าเราเราจะต้องไปมัดจำบ้าน
จ้า จ้า คุณแนนกับวห้าศูนย์นะครับที่ก็เริ่มแจกแล้วนะครับอย่าเพิ่งลุกนะอาจารย์เริ่ม
แล้วเราแล้วลูกเราจะเรียนยังไง อะไรยังไง
ผมรู้สึกดีใจนะครับ
ทีมฝั่งนี้มาแล้วลูก
ที่เหตุการณ์ครั้งนี้ทางพุทธศาสนา
ใครล่ะฝั่งนี้อ๋อแถวหกยังไม่ได้
พระพุทธวรรณภูมิ
โอเค
ที่มาช่วยเหลือเหตุการณ์ครั้งนี้
วัดไม่รู้ ก็ดีใจครับ และขอบพระคุณมาก ๆ ครับ
ค่ะ รู้สึกเสียใจมากๆค่ะ เพราะว่าแบบ คือเหมือนกับเราก็ไม่ได้มีฐานะอะไรมากอะค่ะพี่พอเหมือนกับว่ามันเกิดไฟไหม้อย่างเงี้ยมันมาเร็วมากค่ะพี่แล้วไม่มีโอกาสได้ตั้งตัวของอะไรก็ไม่ได้เอาออกมาเหมือนก็ต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่เพราะของมันไปหมดเลยทุกอย่างไม่ได้เสียดายของก็จริงค่ะแต่มันก็กว่าจะสร้างมาได้อะค่ะพี่ก็ค่อนข้างเหนื่อยและลำบากมากๆค่ะ
ขอขอขอบคุณทางวัดพุทธายาตด้วยนะคะ ที่นำสิ่งของมาให้ผู้ประสบภัยในครั้งนี้นะคะ ขอขอบคุณพระครูที่นำสิ่งของและเงินมามอบให้ทางผู้ประสบภัยด้วยนะคะ ชุมชนชาวตากสินยี่สิบสามขอขอบพระคุณค่ะ
สำนักงานเขตธนบุรีนะคะ พร้อมด้วยผู้ประสบภัยในพื้นที่ขอ ขอบพระคุณนะคะ ทางวัดพิชัยญาติและมูลนิธินะคะที่มาช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ด้วยความตื้นตันแล้วก็ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่พี่น้องประชาชนเราได้รับการช่วยเหลือจากวัดพิชัยญาตินะคะ แล้วก็มูลนิธิของเขตคลองสานนะคะในการที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะกราบนมัสการ
ไว้อยู่กับตัวเลยนะ
มันมีความรู้สึกทั้งเสียใจ แล้วก็ดีใจเสียใจในนี้คือประชาชนพี่น้องเขาได้ ได้รับความเดือดร้อนแต่ในความดีใจก็คือได้มองเห็นถึงความสามัคคีของคนไทยที่ได้ ได้ช่วยเหลือกันในยามตกทุกข์ยากๆนี่ก็คือหลักของการอยู่ร่วมกันของสังคมไทยก็ขอเจริญพรคุณโยม